อยู่ในขณะนี้นะครับนอยรายวัน นอย รายวันนะครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคมนะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคาร เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคนที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ดูย้อนหลังเช่นเดียวกัน เด่น เขียนแบบเร็วๆสักครู่นะ <coughs> เอาละเดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน สำหรับคนที่เข้ามาทีหลังรูดตรงนี้ไปได้เลยนะครับเพื่อให้รวดเร็วยิ่งขึ้น นะฮะ เดี๋ยว รอ สมาชิกท่านอื่นๆเข้ามาก่อนนะครับรอสักครู่ เมื่อวานนี้ หน่อยแค่เข้าแค่รอบเดียวนะให้ไป3รอบเข้ารอบเดียว3ตัว2ตัวฮะเข้า2ตัว ลืมไปแล้วว่าเข้าตัวไหน <laughs> ลืมไปเลยเข้าตัวไหนว่าจะวันนี้ว่าจะไลฟ์สดในช่วงเที่ยง ติดธุระฮะไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ว่าคุยธุระอยู่ ทำให้ล่าช้าในการพูดคุยกันในการที่จะมาไลฟ์สดนะครับ ต้องขออภัยแม่ๆป้าๆ พี่ๆน้าๆอาๆทุกท่านทุกคนด้วยวันนี้ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาเขียนตัวเลขกันเริ่มตั้งแต่ หน่อย ทุกหน่อยวันนี้มาไปได้น่าจะไปได้ทุกหน่อยนะครับ สบายดีครับจารย์ว่างั้นสบายดีครับสบายดีครับผมขอบคุณมากที่ทักทายเข้ามาขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อพี่เด้อ เนาะ วันนี้ปีใหม่ก็อยู่ในห้วงปีใหม่นะวันเด็กผ่านไปแม่ หลายท่านหลายคนก็คงจะได้ร่วมบุญทำบุญกันนะครับผมก็เช่นเดียวกันเนาะ เสียงอาจจะดังๆนะครับเนื่องจากว่าข้างนอกอยู่ตรงหน้าบ้านของผมมีการขุดเจาะเรียกว่าทำท่อระบายน้ำนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องนะครับนอยรายวันวันอังคารที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะครับวันนี้ขอให้เข้าทุกรอบเข้า3รอบ4รอบก็ว่ากันไปเนาะขอให้ปังๆนะครับ นอยรายวันนะครับเด่นวันนี้จะมี6และ0นะครับ6และ0 6และ0คุณ สบายดีจ้าว่างั้นคุณ พัฒนรีนะครับพัฒนรีอ่านสั้นๆแค่นี้ก็คงจะทราบนะครับขอบคุณมากครับที่ทักทายกันเข้ามาขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเด่น6และ0นะครับ6เนี่ยประกอบไปด้วย62นะครับ62 64 68 69อ้าว ทำไม อ้าวเขียนผิดแล้ว94ถูกได้แล้ว94ถูกต้องแล้วครับ94แล้วก็12 12ขอบคุณมากครับผมนะ ทีนี้ตัวต่อไปครับ ไปแบบเร็วๆนะต้องขออภัยด้วย <laughs> เด่น6ตัวรอง0 0เนี่ยประกอบไปด้วย01นะครับ01 04ครับ09แล้วก็48ครับ ตัวสุดท้าย80 3ตัวนะครับ มาดูเลข3ตัวกันบ้างว่ามีตัวไหนเดี๋ยวขอเขียนชื่อไว้ก่อน สุริยันบารมี3ตัวมีอยู่4คู่ด้วยกันเอา5คู่นะครับขออภัยด้วยมี5คู่ด้วยกันนะครับ5คู่ก็จะมี7 7 6ทุกตัวทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าจะมาตัวไหน7 9 6ครับ แล้วก็8 4 3 8 4 3 9 8 4ครับ9 8 4แล้วก็ตัวสุดท้าย6 9 6นะครับ6 9 6ได้แล้ว ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ต้องรอใครมากเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์ว่างั้นขอให้ แตก3ตัวนะคะว่างั้นขอบคุณมากครับผมนะฮะขอให้มันหมานเฮงๆครับ เราแค่ให้แนวทางนะครับผมไม่ได้เล่นนะฮะให้แนวทางทุกท่านทุกคนไปแล้วก็ไปจัดการเอง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนี่แหละที่ ไปรายการไหนก็ขอให้ปังๆนะ2ตัว3ตัวนะครับให้ถูกเด้อ ทีนี้มาดูตัวเด่นของ2ตัวกันบ้างครับมีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับมีอยู่94นะครับเป็นตัวเด่นที่เรา ให้ไป แนวทางของผมจะให้ในส่วนของสูตรที่2เป็นส่วนใหญ่เป็นตัวเด่นนะครับ เป็นตัวเด่น แล้วก็ ตัวที่2จะเป็น12นะครับเป็นตัวเด่น สูตรที่2 ส่วนใหญ่จะให้02นะครับเป็นตัวเด่น ตัวต่อไปเป็น48นะครับ48จริงๆก็ชอบ80เหมือนกันนะ เสียงไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเสียงข้างนอกได้ยินหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยได้ยินนะได้ยินเสียงดังเลย หน้าบ้านเนี่ยจะมีการขุดเจาะนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าเสียงมันเข้าไปรบกวนนะฮะไปรบกวนเสียงดังเพราะว่าทั้งรถทั้งเจาะตุ้ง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 นะถ้าผมเงียบก็คงจะพอได้ยินอยู่มั้งผมปิดกระจกนะครับเป็นห้องกระจกทำให้เสียงเนี่ยพอเล็ดลอดเข้ามาได้แต่ถ้าเปิดกระจกโอ้โหเสียงดัง นะเสียงดังฟังชัด <laughs> เอาตัวต่อไปครับ ตัวเน้นตัวที่4ครับ ตัวเน้นตัวที่4ก็จะเป็นตัวไหนดี ไม่มี90ไม่มีฮะเป็น01แทนใช่ไหม40 04เอา04ฮะ40เป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเน้นฮะเป็นตัวเน้น จริงๆแล้วซื้อทั้งหมดเลยดีนะครับแต่เน้นให้เฉยๆนะครับเน้นให้เฉยๆ ใครชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับนะฮะอย่าลืมกลับด้วย ต่อไปครับตัวเน้นตัวที่5ครับ ตัวที่5มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างในงวดนี้62เนี่ย62 64 64 68มันก็น่าสนใจทั้งหมดอยู่เลย เอ๊ะงวดนี้จะมีศูนย์มาหรือเปล่าผมชอบ68นะ แต่ เอา09ดีกว่านะเอา09ดีกว่า0น่าจะมาแรงนะเนี่ย09นะครับ นี่คือเลข96ใช่ไหม <laughs> 96มีอยู่ตัวนี้พี่นะให้เป็นตัว ถ้าชอบ96นะ96เอาตัวนี้เลยนะ3ตัวเลย96ตัวนี้2ตัวผมตัดออกนะครับ96เนี่ย มาโยกมาเป็นเลข3ตัวอยู่นะครับ โยกมาเป็นเลข3ตัว สมุดก็จะหมดแล้วปากกาก็จะหมดแล้วโอ้ อ่ะ3ตัว นะ3ตัวตัวเป็นตัวเด่นกันแล้วกันเป็นตัวเด่นนะ796นะครับ796อีกคู่หนึ่งเป็น842เอ้ย843นะ843ตัวนี้ 3เอ๊ะเมื่อไหร่จะเข้าสักทีเนาะเลข3ตัวเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วไม่เข้า3ตัว เข้ายากมาก3ตัวเดี๋ยวต้องปรับแล้วต้องปรับสูตรแล้วนะต้องปรับสูตร อาทิตย์นี้น่าจะเข้าอยู่เนาะจาก3ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ พี่ๆทั้งหลาย นะ96ครับถ้าใครชอบ96เนี่ย อันนี้ด้วยนะน่าสนใจเลยนะน่าสนใจ843 984ดีไหม984เอา6นี้ดีกว่าเอาตัวนี้เลยนะน่าสนใจ ใครคิดว่านี่เห็นพี่คุณพี่เขาชอบ96ก็เลย เอา96มาเลยเพราะว่า96มี2คู่ด้วยเนี่ย เปลี่ยนแค่ตัวหน้านะเปลี่ยนแค่ตัวหน้าจาก6เป็น7ใช่ไหมจาก6เป็น7มาเปลี่ยนกัน เพิ่มแต้มลดแต้มพูดง่ายๆเนาะอ่ะ3คู่ก็แล้วกันตามนี้นะนี่คือ ในส่วนของตัวเลข ในรายวันนะครับซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 เด่น 6 และ 0 สายรูดสายวิ่งมีโอกาสอยู่แล้วนะครับสายรูดสายวิ่งมีโอกาสอยู่แล้วแต่ใครชอบตัวเจาะเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งไปกลับด้วยนะครับ6เนี่ยประกอบไปด้วย 6 2 6 4 6 8 แล้วก็จะมีในส่วนของสูตรที่ 2 ก็คือ 94 และ 12 นี่คือสูตรที่ 2 นะครับ ในส่วนของตัวรองนะครับตัวรองก็จะเป็น0นะครับ0ประกอบไปด้วย0 0 1 0 4 และ 09 นะครับ0 1 0 4 และ 09 สูตรที่ 2 ตัวรองก็จะเป็น 48 นะครับ48 แล้วก็ 80 ซึ่งไอ้ตัว2ตัวนี้นะฮะสังเกตให้ดีกันก็เหมือนแค่ถ้าสลับกัน 94 94 84 นั่นเองแต่ไปอยู่หน้านะตัวนี้ไปอยู่หน้าหลังนั่นเองนะครับสลับกันนะฮะในส่วนของเลข 3 ตัวนะขอบคุณพี่ที่ทักเข้ามาครับ3ตัวเนี่ยประกอบไปด้วย 776 แล้วก็ 796 843 984 และตัวสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นชุดเด่นด้วยนะครับ 696 นั่นเอง แม่แสดงว่า เลขคู่เนี่ยเลขคู่มา สูตรนี้รู้สึกว่าเลขคู่จะมานะเห็นไหมเลขคู่จะมา แล้วก็เลข6เนี่ย <laughs> จะมาเยอะเลยเลข6เลข9 1เลข9เลข9มี3ตัวมีอยู่3คู่มีเลข9นะครับ เยอะนะมี3คู่แล้วก็เลข6มีอยู่3คู่1 2 3 6มี3คู่8มี2คู่4มี2คู่แล้วก็7เนี่ยมี2คู่นะครับ มี6กับ9เนี่ยใน3ตัวนี่รู้สึกว่าจะมาชนบ่อยนะครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เมื่อวานเนี้เข้าแค
ข่าวใน ช่องสงม่รถทหารตก เจ็บ5 นาย
ฮะ อะไรนะ เมื่อวานนี้เข้ารายการเดียวนะครับเมื่อวานเนี่ยเข้ารายการเดียวให้3หน่อยเฉพาะกิจปกติแล้วก็ VIP เมื่อวานน่าจะเข้า เฉพาะกิจนะเข้า
พาเยพาเย
ใช่หรือเปล่าพิเศษนะเมื่อวานเนี่ยเข้าพิเศษนะครับเข้าพิเศษนะ
อา เรียนผู้พันใหม่ไม่ให้ขึ้น
โอเคครับ
เห็นว่าทีม ทหารม้าช่องสงำนี่ ตกจากถนนนี่บาดเจ็บ5 นายคิดข่าวด้วย
อะไรนะ
ต้องหอมเพชรนั่นแหละอยู่ใกล้ที่สุดเลยที่หาดูนั้นมากที่สุด
ทหารตก จากรถ ที่ช่องชะงำ บาดเจ็บ5 นาย อ่ะเอาว่ากันไปโอเคครับผม นะฮะเลือกเอาเด้อนะ สำหรับ ไลฟ์สดนะครับก็คงจะ ยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ก่อน สนมนิวด้วยฮะ สนมนิว วาไรตี้นะ
ตาเย่ออกศูนย์ไปแล้ว
วันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารโอเคครับผม เอาขี้เกียจรอนะใครแคปหน้าจอก็ลองไปจิ้มดูนะครับวันนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ